เป็นสามสิบบาท ทำทุนที่คนที่เป็นสมาชิกนะ จากที่เราเก็บไปเลยสามร้อยนั่นแหละ เป็นสามสิบบาท เดือนต่อไปเราก็มาขายได้ใหม่ก็ ใช้ที่สามสิบบาท ถ้าขายได้สี่สิบก็ไปสิบบาท
มีท่อสายยาง พี วี ซี หรือสิ่งอื่นๆก็คือมีเทียนแท่งมีเทียนป่นแล้วก็มีแผ่นซีดีที่รับซื้อนะคะ ใครอยากสมัครสมัครเลยนะเดี๋ยวเราจะปิดรับสมัครเพราะว่าเราต้องสรุปยอดเนาะว่าครัวเรือนไหนเอ๊ะใน พื้นที่ของตำบลไกรนอกเรามีสมาชิกกองทุนฌาปนกิจจากขยะทั้งหมดกี่ครัวเรือนไหมคะแล้วลืมเล่าไปอีกอย่างหนึ่งคือ ในแต่ละหมู่บ้านถ้าเกิดวันดีคืนดีนะคะ มีหนึ่งครัวเรือนปกติก็มีกันครบพร้อมหน้าพร้อมตาแต่อยู่ๆนะคะ เครือญาติพี่น้องนะคะต่างก็ล้มป่วย ไปทีละหนึ่งคนหนึ่งคนเหลือตัวเอง เหลือตัวเองไม่ได้แช่งนะอันนี้สมมุตินะคะเหลือตัวเองเหลือปุ๋ยคนเดียวนะคะแล้วนะคะ